สองบาท
สองคนอีกที
พฤศจิกาครับ
สวัสดีค่ะ พบกับโตรถดีนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมาปล่อยรถ Honda Civic นะคะ สวยๆ นางฟ้า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นใครทำอาชีพอะไรนะคะ และจบจริงที่สองบาทไหมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อป๋องครับ
พี่ปองนะคะ พี่ปองทำอาชีพอะไรคะ
ผมขับรถนะครับ
เป็นพนักงานขับรถนะคะทำไมถึงตัดสินใจมาออกรถกับโตรถดี
ใช่ คือเอ่อพี่แนะนำมาเขาบอกว่าแบบจัดง่ายเอ่อแล้วก็รถสวย
อ่า จัดผ่านง่ายรถสวยแล้วพี่มาเห็นรถคันนี้เป็นไงพี่
อ่าใช่ใช่ ก็ชอบอะครับผมส่วนตัวชอบรถเก๋งอยู่แล้วไง
อ่า
ครับ
สวยถูกใจไหมพี่
ถูกใจพี่
แล้วหนูถามอีกนิดนึงอนุมัติไวไหม
ไวมากครับผม
ของพี่จบจริงไหม
จบจริงครับ
ที่
สองบาท
สองบาทได้โปรไหมคะ
ได้โปรอ่าห้าเดือนนะครับ
ผ่อนอีกทีเดือนไหนคะ
เอ่อเดือนพฤศจิกาครับ
ผ่อนอีกทีพฤศจิกานะคะอ่าย้ำกันไปเลยนะคะอีกทีหนึ่งพฤศจิกาอีกหนึ่งเสียงยืนยันของเรานะคะ
ใช่ ครับ
อันนี้นะคะพี่แนะนำมานะคะบอกว่าโตรถดีออกง่ายนะคะแล้วก็รถสวยการบริการพี่เป็นไงบ้างคะ
บริการดีมากครับพี่
อ่ารถสวยถูกใจนะคะจบจริงที่สองบาทอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะ
ครับ
ของโตรถดีนะคะใครอยากเป็นครอบครัวกับเรานะคะโตรถดีนะคะ มากันได้นะคะแนะนำมานะคะเดี๋ยวเราก็จะมาส่งรถให้กับพี่ป่องนะคะรถคันนี้นะคะ
ครับ
Civic นะคะ